สวัสดีทุกท่านครับผม บางคนว่าผมอวดโอ่ มันบ่แม่นครับผม ถืกหม่องดีมันก็ดีอะนะ ผมมักอยู่ได้เถ้าแก่เนาะ ใจดีขนาด เพราะว่าอันหากะมาอยู่ ผมนับได้เดือนหนึ่งที่ผมมาอยู่ไต้หวันนะครับ ใจดีแฮงเลยเถ้าแก่นี่บ่ธรรมดา เพิ่นเอารถนี่ใส่เนาะเนาะ ทำงานเนาะ คันหนึ่งเพิ่นเอาให้ใส่ขี่ทำงานกับเมียนะ ใจดีดี ภูมิใจขนาดเลยผมก็ได้ มันก็เนาะ คนเฮามันจักสิเว้าจั่งใดนะ ต่างบ้านต่างเมืองมาก็เถ้าแก่ดี ผมก็ดีใจครับผม เพราะว่าอัน ทางบ้านทางงานเพิ่นก็ย้านลูกน้องหั้นนะ ยากแม่นบ่ล่ะ เพิ่นว่าเอารถให้ลูกน้องเนาะ ไว้ขี่ทำงานหั้นนะ เพิ่นว่า โอ้ ผมภูมิใจนี่ มันเป็นรถส่วนตัว เพิ่นเอาให้ใช้หั้นนะ บ่แม่นรถผมเด้ เพิ่นเอาให้ใช้หั้นนะ แต่ผมก็ภูมิใจ
对，对，对，对。